โอ้ยไปรับกันจั่งใดคือโดนแท้วะคือนานมาแท้วะเฮ้ยอยากเห็นเด้น้องเมียบ่เห็นโดนแล้วเว้ยเห็นแต่น้อยๆตัวนี้ <laughs> มาเบิ่งสิเป็นจั่งใดย้านอย่างเดียวล่ะว่าย้านแต่ไอ้ยันนี่ล่ะวะคันบ่มีไอ้ยันนี่ข้อยสบายใจแล้วนี่รถมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
ไปดีแล้วล่ะมาอยู่บ้านเรา
จ้า
สิได้มา อั่น อยู่เป็นหมู่เอื้อยแหน่ อ้ายมึงก็หั้งจิกหลิกจอกหลอก
เป็นหยังล่ะเอื้อย
โอ๊ย จักแม่นหยังดอกกับ อั่น ไอ้สายัณห์นั่นน่ะ แต่ว่าระวังไว้เด้อ
ระวังอิหยัง
ซุมพ่อลูกพ่อเมียเนี่ย
เอ้า ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เออ ทั้งพี่อ้ายมึงล่ะหัวปอดของคักน่ะ
เลาไปไสล่ะพี่อ้ายน่ะ
พู้นนั่งตดหมดอยู่พู้นเดะ
โอ้
สิท่าอย่างคัก พู้น โอ้ เดี๋ยวนี้เริ่มแล้ว เริ่มแสดงธาตุแท้ เริ่มแสดงความชั่ว
เป็นหยัง
แต่กี้เคยเป็นเดะ จำบ่ได้เนาะ
เอ้า
มึงสูก็น้อยเนาะ ว่าหั้นเนาะ
เลาก็คือดีอยู่
โอ๊ย ดีแขกหั้นนะ ถ้าเบิ่งบัดนี้ ไอ้สายัณห์อีกหนึ่งเด้อ ซุมหัวงูทั้งหลายนี่ ให้ระวังตัวไว้ดีดี
อืม
น้องเมียเลานี่ เลาก็ยังบ่เว้นเด้อ
ป๊าด ปานนั้นบ่
อือ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง รายต่อไปเอื้อยว่าแม่นมึงคักคัก
โอ๊ย ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มันต้องมีแผน นำซุมหัวงูนี่มันต้องมีแผน
อืม
เดี๋ยวเอื้อยสิบอกดอก
สอนแหน่เด้อ
เออ เดี๋ยวพี่อ้ายมึงก็ย่างมาหา เดี๋ยวเอื้อยสิ อั่น ออกไปทุ่งจักบึดก่อน ไปเบิ่งพู้นล่ามงัวไว้พู้น
จ้า จ้าจ้า
เออ ไป นั่งเล่นเฮ็ดอิหยังท่าอยู่นี่ล่ะ
จ้า ฟ้าวมาเด้อ
เออ
อืม
<coughs> นี่ละโอ้ย
เอ้า สวัสดีค่ะ
โอ้โอ้ยเนาะ
เจ้าก็ใหญ่คือเก่าเนาะ
โอ้ โอ้ยบ่ใหญ่แต่โตเด้อันอื่นก็ใหญ่เป็นจั่งใดเมื่อยบ่ล่ะ
โอ๊ย ก็เมื่อยอยู่
โอ้ไปอยู่กรุงเทพคือขาวขึ้นเนาะ
ขาวแล้วเนาะ คลอรินมันหลาย
บ่
จ้า
โอ้ยตาอ่อนซอน
เราก็บำรุง
เมื่อยบ่ล่ะ
เมื่อย
ฮะโอ้โตนี่เบิ่งไปเบิ่งมางามกว่าเอื้อยตั่วเนาะ
เอ้า
รู้จั่งซี้อ้ายเอาโตแล้ว โอ้ย
โอ้โฮ อั่น ความเอื้อยข้อยเว้านี่คือสิเป็นความจริงเนาะ
เอ้าอิหยัง
เลาว่าซุมเจ้านี่หัวงู
โอ้ยอย่าไปเชื่อเอื้อยโตจิกหลิกจอกหลอกไก่แม่ซื่อๆก็หวงอ้าย
ขนาดนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เออย่างกายหมาตัวแม่ซื่อก็ไล่มันหนีเดะเดี๋ยวนี้
โอ้ เจ้าก็ผู้หล่อเนาะ
โอ้ยโอ้ยก็ธรรมดาแหล้วเนาะอย่าไปเชื่อเลาเด้อ <coughs> โอ้ผิวคือขาวโอ้ย
อุ๊ย
กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
บ่ทันได้กิน
สิพาไปกินแถว ริมโขงไปบ่
ไป ชวนเอื้อยไปนำบ่
บ่แล้วไปสองคนเฮานี่แหละเนาะ
เอ้า เราคือสิไปสองคน
เอาเอื้อยเราเห็นโดนแล้ว เอื้อยเอื้อยเราไปดู๋แล้ว โตมาเพิ่งมาใหม่นี่อ้ายพาไปผู้เดียวนะ
อืม
ได้บ่ไปบ่
ข้อยถามเอื้อยก่อนเด้อ
เฮ้ยอิหยังก็ไปถามเอื้อยนะ ไปนำอ้ายบ่มีหยังดอกนะ เชื่ออ้ายนี่ อ้ายเป็นคนซื่อสัตย์ต่อเอื้อยโตขนาดใด
ซื่อซื่อสัตย์สัตย์
โอ้ย
ข้อยหยอก
อืม คือมันเอื้อยมันแท้น้อยเนาะ ระวังเด้อเด้อคันอยู่บ้านอยู่ช่องนี่ยามอ้ายบ่อยู่กับเอื้อยบ่อยู่นี่ ระวังอ้ายสายัณเด้อ อ้ายสายัณ
เลา เลาเป็นผู้จั่งใด
หัวงูหูจ่อยๆน่ะ
ผู้จ่อยจ่อย
ผู้จ่อยน้อยแต่ว่าแอวดีขนาด
อ๋อ
คันรู้ว่าน้องเมียอ้ายมานี่
อ๋อ
บ่โดนเชื่อบ่
เป็นหยัง
มานี่แหละมาจีบมาวนตัวนี่แหละระวังดีๆไอ้ยัน
อืม
น้องเมียเราก็บ่เว้น
ปานนั้น
โอ้ยคันเห็นตัวมาขาวๆจังซี้เฮ้ย จักหน่อยก็มา
อืม
เดี๋ยวอ้ายสิออกไปทุ่งแป๊บหนึ่ง อยู่บ้านเด้อคันสิไปจั่งใดก็มื้อแลงอ้ายสิพาไปเนาะ
จ้ะ
คันบ่อยากนอนเถียงนาก็เข้าไปนอนห้องอ้ายก็ได้ในเรือนเด้ออ้ายสิออกมานอนทางนอกก็ได้ดอก แต่อ้ายสิไปเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิดหนึ่ง
จ้า จ้า
โอ้ยงามแท้น้อน้องเมียกูเนาะ
โอ๊ยเนาะ คำที่เอื้อยว่าคือสิเป็น ความจริงนี่ล่ะ อือ
ป๊าดผู้ใหญ่บ้านนี่มัน ลักเล่นสาวใสละนี่ ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเป็นผู้ใด อีนางน้อยนี่มาเฮ้ยมาขาวคักแท้ นี่มันน้องเมียแล้ววะ อันน้องเมียแหละมึงได้ผล วันพระมันบ่มีแต่วันศีล มื้อนี้ต้องเห็นกันแน่นอน ผู้ใหญ่บ้าน เจ้านี่ทำบาปก็ผ่อยไว้โดนแล้วหลายแล้วข่อยต้องแก้แค้น ถ้าเกิดอีนางนี่มันเป็นน้องเมียเจ้า อืมได้ยินข่าวว่าสิมาจากกรุงเทพ ไป จัดการ
เอ้า สวัสดีค่ะ
จ้า
อั่น
อัน คือได้มานั่งอยู่เฮียนผู้ใหญ่บ้านเนาะเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้ ข้อยมาอยู่กับเอื้อย
มาแต่ไสล่ะ ฮะ
ข้อยมาอยู่กับเอื้อย
เอา เมียผู้ใหญ่บ้านบ่เอ้ยเจ้า
แม่นจ้า
โอ้ กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ว่าว่าหยังเกาะ
บ่เขาได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าน้องเมียเพิ่นสิมาแต่กรุงเทพ
อ๋อ จ้า
ผู้งามงามเด้น้องเมียข่อยว่าซั่น เอองามคือเราว่าอีหลีตัวละเนาะโอ้ยนะ
โอ๊ยเจ้า เจ้าก็ปากหวานเนาะ
ท่านนี่ผู้บ่าวไปเนาะ
บ่ทันได้มีดอก
กะไฟผู้ใดวะ ใช้แทรกไผนี่
ข้อยก็บ่รู้คือกัน
ว่าเจ้าว่าข่อยกล้าดึกลงน้ำบ่นี่
เป็นหยังคือสิดึกลงน้ำ
จักดึกซื่อๆนี่ละมันมีแนวเฮ็ด
โอ๊ย เจ้าก็ขวางปานนั้นบ่
<laughs> บ่ได้ขวาง ถ้าแม่นของพยาบาลสิดึกเล่นซั่นดอก
อืม เอ้า แล้วเจ้าชื่อหยังหนิ
หือ
อ้ายชื่อหยัง
เจมจิรายุ <laughs> เพิ่งแต่ใบหนานก็ฮู้จักแล้วล่ะ ละ
บ่ เอื้อยข้อยบอกว่าให้ระวังไว้
ระวังหยัง
อั่น พ่อใหญ่สายัณห์อิหยังนี่ล่ะ ยันยันอิหยังนี่ล่ะ สักอย่าง ว่าเลาหัวงูว่าซั้น
เฮ้ย คนสาสิมันหัวงูเนาะ แต่หัวกบหัวเขียดยังบ่มีเด้นี่หัวคนก็หัวคนนี่ล่ะ อย่าไปเสียเขาเจ้าใส่ร้ายตัว
แม่นบ่
เอ้ย
พี่อ้ายข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ตัวตอนพี่อ้ายเจ้าหั่นแหละ
เอ้า
ผู้ใหญ่บ้านน่ะ
เจ้าคือโยนกันไปกันมาแท้บัดนี้
ห้วย คันบ่แม่น พาไทบ้านพัฒนามันเขาไล่ออกกันนี่นิสัยบ่ดี ดีแต่ว่าเราพัฒนานั่นพัฒนานี่ซื่อเด้
อ๋อ
ก็เขาสิเอาไว้ ทั้งหัวงูนี่จักลูกไผเมียไผ ไม่ได้สน มันเป็นพญานาคหรอบุ พี่ใหญ่เจ้า
โอ้ เลาก็เป็นปานนั้นบ่
เว้ยระวังเป็นอย่างเจ้า โอ้ยนั่งดีๆเป็นดาว กินกินข้าวแล้วไปเนาะสิพาไปหากินไปวะ
โอ๊ย พี่อ้ายข้อยก็ชวนข้อย
นั่น
ว่ามื้อแลงนี่สิพาข้อยไปกินข้าวริมโขงว่าซั้น
นั่นเอาอีกละ เอาอีกละสิบอกให้ฟังเด้อ ขนาดน้องเมียข่อยแล้วยังไปลัก
ลักหยัง
ลักพาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เนาะ
โอ้
แต่ละมือบักพริกบักเขียนี่จนไปถางถิ่มมาเถอะตัวนั้น รอแต่เขาไปเก็บบักพริก
โอ้
ไปแล้วก็ย่องเขาใส่สวนบักพริกมุนเอเล่
ป๊าดปานนั้นบ่
เฮ้ยกันนี้ใหญ่เจ้าหูจักนี่บ่มันตายแล้วบ่
เอาเจ้าคือบ่บอกเอื้อยข้อยแหน่ซั้น
ก็ใหญ่เจ้าตัวไปถางปลาบักเขียถิ่ม มามาดูแท้เก็บดูแท้ว่าซั่น
เว้ยยันมาหยังเนี่ย
เอา มาแต่ไสพยาบาลบ่ว่าสิมาเล่นน้ำเจ้าสนอกสิมาปรึกษาเรื่องสิ
มาหยัง
เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังไงนะขอป้าปาน
สิบ สิบปีสี่ศาสตร์กับบ่มาเนาะ
เอา
ดังดีปานแมงวัน
บ่ละดังดีปานหมา <laughs> ว่าโลด
บ่ละ กล้าบ่ให้ลูกบ้านดอก
บ่
แต่งตัวโก้โอ้
เอา
ปกติก็ใส่แต่ผ้าสลง
มันกะ หนาวก็ต้องนุ่งสิละ
ละยับมาอยู่ใกล้
นั่นละใกล้ทางนั้นแห่งอันตรายคัก
ข่อยฮักน้องเมียก็ซ้ำน้องแม่นบ่ล่ะ
แม่นก็คือข่อยน่ะข่อยฮักน้องเมียข่อย
โอ้เห็นบ่น้องเมียข่อยขาวบ่
นั่นทั้งสั้นแล้ว
เอ้าอายันข่อยเห็นอีนางวุ่นมา สวนกับข่อยเมื่อกี้นี่
บ่มันไปตลาดตัวมันบอกข่อย
เอามันถามหาเจ้าอยู่
เอามันก็ถามหาธรรมดาล่ะมันว่าสิชวนไปข่อยบ่ไป
เห็นบ่นี่ล่ะ จักหน่อยขึ้นไปเก็บห้องเก็บหยังเด้อ อย่าอย่าเว้าโดนนะเว้าไปอันตราย
จ้า
เดี๋ยวอ้ายไปหน้าก่อน
เอา
กูไปแม่นสนอกหน้านี่ก็ได้
ไปโลด คือว่าบักพริกกำลังงาม
งามก็ปล่อยมันถิ่มไว้ล่ะ
คือ ว่าสิเฮ็ดเกษตรกรตัวอย่างเฮ็ดบักพริกส่งขายลูกบ้าน
เบิดอารมณ์สิเฮ็ดแล้วล่ะ บ่มีไผซื้อก็สิปล่อยไว้นั่นล่ะ
เห็นไหมพี่ละ
เฮ้ยอย่าไปอย่าไป
เอา
เสื้ออ้ายได้ไปหยังนี่ก็ได้สิยับไปโลด
ข้อย ข้อยสิเชื่อไผกันแน่นี่
เสื้ออ้ายตัวเนาะอ้ายเลี้ยงมาแต่น้อยแหม
เชื่อพี่ทางพี่ทางพี่
อย่ายับไปเด้ออย่ายับไปเด้อ
อย่ามาโลด
พี่อ้ายเจ้าไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่
น้องเมียเรามา
เอ้า สิมาเล่นน้ำพยาบาลว่าสิมาปรึกษาเพิ่น สิยืม
ข่อยถามหาเจ้านั่น เจ้ามาหยัง
ฮะ
เจ้ามาหยัง
มาหาพยาบาลว่าสิมาถามเรื่องเงิน
บ่แม่นดอก
ล้านนี่นะสิใส่นี่
มาหาพยาบาลหยังมานั่งคุยกับน้องเมียข่อยนี่
เอาเจ้าบ่อยู่เด้ตอนนั้น
ปาดโธ่ เจ้าเฮ็ดจั่งซี้บ่กับข่อยน่ะ
อ้าย
เฮ็ดจังได
จั่งซี้แล้วมาหาเขานั่น
พี่ไอ้กำลังสิเมียได้ล่ะ
เมียจั่งใดคือบ่ลุกบ่ย่าง
มันเว้ากันมาหันแล้วนี่ล่ะ
เว้าอิหยัง
แหม
เว้าอิหยัง
ฮะ เว้ากันกับ พยาบาลพยาบาลเขาก็มาฮอดเสร็จนี่เลยนี่
เว้าจั่งใดข้อยคือบ่ได้ยินจักคำ
สิมาปรึกษาเพิ่น
มากหลายบ่อยจ้อยๆน้อยๆจั่งซั้น ฮะข่อยถามเจ้าดู
โอ้สร้างหาเว้าเนาะ
บ่สร้างหาเว้าแล้วข่อยเว้าอีหลี พี่ ใหญ่ๆคือข่อยนี่ เจ้าบ่มักบ่
เออ อั่น ค่อยเว้าค่อยจากันเด้อจ้า
เว้าบ่ได้แล้วพี่อ้ายนี่หัวงูอีหลีแล้วข่อยสิไปบอกเอื้อยข่อย
น้อง
โอ้
น้อง
เห็นบ่
น้อง น้องเมียอ้ายมันเป็นประสาทอย่าถือเด้อ อย่าถือสาเด้อ
อ๋อ
เจ้าว่าข่อยเป็นประสาทสันติ
ว่ามันมักตำสาดก็ยังว่าเนาะบ่ได้ยิน
ข่อยคือบ่เคยตำสาดจักเทื่อ เจ้าสิลุกบ่นี่ สิกลับบ่
เอาก็รู้คนสิมันนั่งตลอดชีวิตมันก็บ่นั่งได้ดอก
ก็ลุกทำแม่
เอา เกี่ยวไปยังบ่เก็บเงินล้านเด้
เจ้าสิลุกหรือบ่ลุก
เอาอีนี่มันบังคับกูแท้
เอาเจ้าสิไปบ่
เออเมียก่อนไอ้รถสิ
บ่
เบิ่ง
บ่ไปน้ำคอย
เออ
ไปบ่ไป
ไปก็ได้จ้า
มาสั่นคอยสิบอกเอื้อย
เออ
อย่าซ่ามันเด้อ
ปาด
จ้า
มักตำศาสตร์โอ้
โอ้
เร็วๆ
จ้า
ค่อยเว้าค่อยจาเด้อ
สิมาหาไม่เด้อ
มาหาไม่หยังพี่อ้าย
โอ้
สั่นคอยสิไปเอากับพยาบาลเดี๋ยวนี้ล่ะ
ย โอ้ยไป นี่จังมันคือใหญ่มึงคักเนาะ ลูกแม่นี่มันบ่แตกต่างกันเลยเนาะ บ่ใหญ่กับน้องน้ำคุ้มกู อาชั่วใส่สู
มาแม่พี่ไอ้
เอา
จมหยังอยู่นั่นมา
มึงสิเข้าปากคอไก่ให้ติ
บ่
<laughs> ตายบ่เห็นบ่ คนเจ้าชู้เป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม
น้องเมียแท้ๆเดะคันเมียเลานั่นแฮ่งคักกว่านี้เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อไผเด็ดขาด เชื่อแต่อ้ายผู้เดียว ไป อ้ายสิพาไปเบิ่งห้อง ห้องนอนมื้อแลง <laughs>